สวัสดีค่ะทุกๆคนเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะ วันนี้แม่หมอจะมาเจอกับทุกๆคนนะคะ ในหัวข้อที่ว่าคุณสามารถเชื่อถือคำพูดของคนคนนั้นได้มากน้อยแค่ไหน ใครกันนี่แหละที่คุณนะคะ เข้ามาในชีวิตคุณตอนนี้นะแล้วคุณนะคะอยากจะ ถามถึงเขานะคะ ว่าคนคนนี้เป็นคนที่น่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนนะคะคำพูดของเขาคุณสามารถไว้ใจเขาได้ไหมอะไรยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้นะเราจะลองมาเปิดพลังงานของเขาคนนั้นกันเลยค่ะคนที่คุณคิดถึงนึกถึงอยู่ตอนนี้นะเหมือนเดิมมีไพ่ทั้งหมด3กอง3สำรับนะคะ ให้เพื่อนๆได้เลือกนะ เริ่มตั้งแต่ทางซ้ายมือไปนะคะ วงกลมนะเป็นกองที่1 2 3 แบบนี้ค่ะ หรือใครอยากจะเลือกตามสำรับด้านบนก็ได้นะคะ โอเคถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกองเลยค่ะไปใครเลือกไม่ทันนะคะ เดี๋ยวกดหยุดวิดีโอไว้นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะสำหรับแรกนะวงกลมเรามาดูกันเลยนะคะว่าเนี่ยคนคนเนี้ยที่คุณอยากรู้เนี่ยที่คุณมาถามถึงเนี่ยนะคะเขา คุณจะสามารถเชื่อถือคำพูดของเขาได้มากน้อยแค่ไหนนะมาดูกันเลยสำหรับคนกองนี้นะคะ แม่หมอขอบอกเลยว่าคุณสามารถเชื่อถือคำพูดของเขาได้นะคะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังและคิดมากอะ คือเขาอะค่ะไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามแต่เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้กังวลแล้วก็คิดมากมากๆเลยนะคะ คนเนี้ย เขา เพราะฉะนั้นคนแบบนี้นะคะ แม่หมอเป็นว่าเป็นคนที่สามารถเชื่อถือได้นะ คือเขาจะค่อนข้างจริงจังแล้วก็รักษาคำพูดมากเลยนะคะ อย่างเช่นถ้าเขาสัญญาอะไรกับคุณไว้อะไรแบบนี้หรือเขาบอกคุณว่าเดี๋ยวจะปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรแบบนี้นะคะอันนี้แม่หมอยกตัวอย่างนะคุณก็สามารถเชื่อถือเขาได้นะคะเพราะเขาเนี่ยเพราะคนแบบนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างรักษาคำพูดนะคะ แล้วก็รักษาคำมั่นสัญญามากๆเลยนะ คุณและเขาคนนี้นะคะอาจจะอยู่ไกลกันนะอยู่ไกลกันเป็นต่างชาติเป็นคนไทยที่อยู่กันคนละที่อะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าเขาถ้าสมมุติว่าเขาคิดที่จะพูดอะไรลงไปอย่างเงี้ยแล้วเขาคิดว่าเขาทำไม่ได้อะคนคนนี้จะไม่พูดเด็ดขาดเลยหรือถ้าเขาพูดไปแล้วอ่ะแล้วตัวเขาทำไม่ได้เขาจะเป็นคนที่คิดมากทันทีเป็นคนคิดมากแล้วก็ขี้แล้วก็กังวลเลยว่าเอ้ยเราทำไม่ได้อย่างที่เราเคยรับปากเคยพูดไว้ว่าแล้วมันก็จะไม่ใช่เฉพาะในเรื่องคำพูดนะมันอาจจะเป็นในทุกๆเรื่องทุกๆอย่างอะไรของเขาเลยถ้าเขาคิดจะทำอะไรเงี้ยหรือบอกไว้ว่าจะทำอะไรแบบนี้แบบนี้นะวางแผนไว้แล้วถ้าเขาทำไม่ได้เงี้ยเหมือนกับที่เขาคิดวางแผนหรือพูดไว้เงี้ยเขาก็จะคิดมากทันทีแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่แบบ ถ้าพูดอะไรลงไปแล้วหรือคิดที่จะทำอะไรลงไปแล้วก็คือต้องทำต้องพูดเป็นคนที่รักษาคำพูดแล้วก็แม่หมอบอกเลยว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง มีความเขาเรียกอะไร ถือในศีลธรรมอะไรแบบนี้ถือยึดมั่นในศีลธรรมความดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักเลยนะในจิตใจของเขานะคะ จะเป็นคนที่แบบกลัวแบบว่า จะกลัวต่อการที่พูดปดหรือการทำไม่ดีทำบาปอะไรแบบนี้ทั้งปวงเลยคือเขาจะยึดมั่นและเขาจะเชื่อถือในเรื่องของศีลธรรมคุณธรรมอะไรแบบนี้มากๆเลยนะคะคนคนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาพูดหรือทำอะไรลงไปอย่างที่เขารับปากไม่ได้เขาก็จะเครียดแล้วเขาก็จะคิดมากเกิดความกังวลอะไรแบบนี้ทันทีเลยเพราะฉะนั้นนะคะแม่หมอต้องขอบอกเลยว่าคนคนนี้นะคะคุณสามารถเชื่อถือคำพูดของเขาได้ค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่2เลยค่ะป้าย สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะสำหรับนี้นะสำหรับที่2นะคะเรามาดูกันเลยนะ คุณสามารถเชื่อถือคำพูดของคนคนนี้ได้มากน้อยแค่ไหนคะ มาแม่หมอว่า คุณกับเขานะคะคุณกับเขาค่อนข้างมีดวงชะตาต่อกันสูงนะการที่ได้กลับมาพบมาเจอกันนะคะอาจจะมีบุญหรือมีกรรมอะไรต่างๆร่วมกันนี่แหละถึงได้ทำให้โคจร มาพบมาเจอหรือได้มาพูดคุยกันอะไรแบบนี้ก็ตามแต่นะได้มารู้จักอะไรกันนะ คนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางด้านคำพูดมากๆเลยคือแบบว่า มีศิลปะในการพูด ในการที่จะจูงใจจิตใจของคนอื่นอะไรเงี้ยถ้าเขาทำงานสาย entertain นะคะหรือสายประชาสัมพันธ์การติดต่อสื่อสารพูดคุยกับผู้คนอะไรเงี้ยคนคนนี้จะทำได้ดีเลยแหละทำไปได้ด้วยดีเลยแหละเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางคำพูดพูดอาจจะแบบพูดหวานพูดเป็นอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะเจ้าชู้ด้วยนะมีความมีเสน่ห์ค่ะมีเสน่ห์มีความเจ้าชู้อะไรหน่อยๆนึงเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรมากนะคะคนคนนี้แม่หมอต้องบอกเลยว่า เขาจะออกแนวเป็นคนที่รักอิสระและเจ้าสำราญอะไรเงี้ยนิดนึงคนคนนี้แม่หมอว่าคุณน่าจะครึ่งๆเลยว่า50-50นะคะสำหรับคนคนนี้เวลาเขาพูดอะไรก็ แบบคนคนนี้จะคนกองเนี่ยจะต่างกับคนกองแรกเลยคือคนกองแรกเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างยึดถือรักษาคำพูดอะไรเงี้ยเป็นนิดเลยนะเป็น แบบกลัวต่อการโกหกอะไรแบบนี้แต่ว่าคนกองเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรอะอย่างเช่นเขาถ้าเขาพูดหรือเคยทำอะไรเขาบอกคุณว่าเดี๋ยวเขาจะทำแบบนี้นะเขาพูดกับคุณว่าเขารู้สึกกับคุณแบบนี้นะอะไรอะไรเงี้ย แล้วถ้าเวลาผ่านไปอะไรเงี้ยถ้าเขาทำไม่ได้อย่างที่เขาเคยพูดเอาไว้แบบนี้เขาก็คือไม่ได้คิดอะไรมากเขาก็ไม่ถือว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะเขาก็จะแบบไม่เป็นไรหรอกเนาะก็มันเป็นอย่างนี้ไปแล้วอย่างนี้ไปแล้วเขาก็จะหาข้ออ้างอะไรต่างๆเงี้ยค่ะมาพูดว่ามันไม่เป็นไรหรอกเหมือนเป็นคนที่แบบไม่ค่อยคิดอะไรเลย ไม่ค่อยคิดอะไรเลยจริงๆนะคะสำหรับคนคนนี้แล้วก็แม่หมอจะบอกอีกอย่างนะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ มีอะไรในใจสมมุติว่าเขาแม่หมอว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างลึกลับเหมือนกันนะคือสิ่งที่เขาแสดงออกมาให้คุณเห็นนะมันอาจจะเป็นแค่บางมุมหรือว่าด้านดีๆอะไรเงี้ยที่เขาแสดงให้คุณเห็นแค่นั้นแต่บางทีอ่ะในใจเขา มีอะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่บอกคุณหมดไงเขาจะเป็นคนไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกนะคะคนคนนี้เขาจะบอกไม่หมดแต่สิ่งที่เขาแสดงออกมาเขาอาจจะแบบแสดงเพื่อให้ทุกคนเห็นว่า มันฟังแล้วมันดูดีอะไรแบบเนี้ยฟังแล้วมันดีมัน แบบต้องดูดีในสายตาของคนรอบข้างต่อคนข้างนอกอะไรแบบนี้ไว้ก่อนอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าถ้ามีอะไรในใจอ่ะมันจะบอกไม่หมดอ่ะคือเขาพูดง่ายๆคือเขาอาจจะไม่ใช่คนที่พูดตรงไม่ใช่คนที่พูดตรง กับหัวใจอย่างนี้สักเท่าไหร่คนที่พูดตรงนี่คือเขาคิดอะไรเขาก็คือพูดออกไปแบบนั้นเลยใช่ไหมจะไม่เก็บงำจะไม่แบบอ้ำๆอึ้งๆอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ปากหวานพูดเป็นพูดเพราะ รู้จัก การที่จะพูดยังไงเพื่อให้โน้มน้าวใจคนเพื่อให้คนหลงเสน่ห์เราอะไรประมาณแบบนี้นะคะแต่บางทีเขามีอะไรในใจอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้บอกหมดไงคือสิ่งที่เขาแสดงให้คุณเห็นนะกับสิ่งที่ตัวตนที่แท้จริงของเขามันอาจจะ คนละแบบหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นนะคะคนคนนี้แม่หมอต้องขอบอกว่าให้คุณนะคะเผื่อใจไว้สักนิดนึงถ้าเขาพูดอะไรกับคุณหรือสัญญาอะไรไว้คุณเงี้ยก็อยากให้คุณแบบ50-50 อะไรเงี้ยอย่าเพิ่งไปเชื่อเขาหมดละกันนะคะสำหรับคนคนนี้นะ ก็แม่หมอก็ขอให้คุณเผื่อใจไว้หน่อยเผื่อใจไว้สักนิดหนึ่งนะคะสำหรับคนกอง2นะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่3นะคะไป สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะสำหรับนี้นะเรามาดูกันเลยนะจ๊ะ คุณสามารถเชื่อถือเชื่อใจคนคนนี้ได้มากน้อยแค่ไหนคะคำพูดของเขานะโอเคมาดูกันเลย สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะแม่หมอว่าคุณสามารถเชื่อเขาได้ค่ะสามารถเชื่อถือคำพูดเขาได้แต่ว่าต้องขอเตือนนิดนึงคือคนคนเนี้ย เขาจะเป็นคนที่คิดแล้วพูดเลยนะอาจจะไม่ค่อยเป็นคนที่รอบคอบในด้านของคำพูดอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยอาจจะแบบพอคิดอะไรแล้วพูดเลยทำเลยซึ่งบางทีอย่างเงี้ยมันเป็นปัญหาของเขาเหมือนกันที่ทำให้เขามักจะทะเลาะแล้วขัดแย้งกับคนรอบๆข้างอยู่เรื่อยๆอะไรแบบนี้นะคะนะเขาเป็นคนที่เก็บ เป็นคนเก็บไม่อยู่พูดง่ายๆคือเป็นคนที่แบบคิดอะไรแล้วฉันต้องพูดไม่อย่างนั้นฉันไม่สบายใจฉันจะลุกลี้ลุกลนอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้เป็นคนแม่หมอว่าเขาก็น่าจะเป็นคนที่เชื่อถือได้เพราะเขาเป็นคนที่คิดอะไรแล้วพูดเลยอะไรแบบนี้ปากตรงกับใจอะไรเงี้ยพูดอาจจะเป็นคนพูดตรงๆแต่ว่า มันมีข้อเสียตรงที่บางทีเขาอาจจะใช้คำพูดไม่เป็นอะไรเงี้ยใช้คำพูดไม่เป็นแล้วก็แบบว่าอาจจะพูดไม่ค่อยเข้าหูพูดไม่ค่อยดีอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยพูดตรงแต่เป็นคนพูดไม่ค่อยเป็น คิดอะไรแล้วก็คือพูดเลยพูดเลยจริงๆอะนะคะนะไม่ค่อยเก็บด้วยคนคนนี้ไม่ค่อยเก็บ แต่ว่าถ้าเขารักใครอะไรเงี้ยถ้าเขารักใครหรือว่ารู้สึกดีอะไรกับใครเขาก็แสดงออกมาแบบเปี่ยมล้นเลยจริงๆแบบเปี่ยมล้นแสดงความรักแสดงความอ่อนโยนอะไรต่อคนคนนั้นนะที่เขารักที่เขาชอบอะไรแบบนี้ยังเปี่ยมล้นเช่นกันถ้าคือ ดีก็คือดีเลยดีแบบดีใจหายเลยดีจริงๆเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าบทเวลาเขาร้ายอะไรขึ้นมาเงี้ยเขาก็คือร้ายเลยนะคะร้ายแสดงด้านแย่ๆแสดงด้านที่ไม่ดีอะไรออกมาเลยถ้าคือดีก็ดีอ่ะถ้าร้ายก็คือร้ายเลยนะคะคนคนเนี้ย เพราะฉะนั้นนะเขาจะแบบสุดขั้วเขาอาจจะออกแนวสุดขั้วอะไรแบบนี้สักหน่อยสักนิดนึงนะคะเป็นคนที่ ทำอะไร ตามใจอยากพูดอะไรอยากทำอะไรก็พูดอะไรเงี้ยพูดเลยทำเลยแต่จะต่างกับคนกองที่สองคือกองที่สองเขาเป็นคนที่เจ้าสำราญอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเป็นคนเจ้าสำราญเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยคิดหรือยึดถือคำพูดของตัวเองอะไรเงี้ยสักเท่าไหร่แต่ว่าจะต่างกับคนกองเนี่ยตรงที่ว่าคนกองเนี่ยเป็นคนที่คิดนะคิดแล้วก็จริงจังกับคำพูดจะมีการรักษาคำพูดอะไรแบบนี้มากกว่าแต่แค่จะเป็นคนที่แบบว่าพูดไม่เป็นพูดเร็ว พูดเร็วหมายถึงว่าคิดอะไรแล้วพูดออกมาเลยโดยที่ไม่ได้ยั้งคิดไม่ได้กลั่นกรองคำพูดออกมาก่อนอะไรประมาณแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะแต่บทเวลาดีก็ดีใจหายมันก็ดีก็คือแสดงความรักแสดงความอ่อนโยนอะไรออกมาเลยอะไรเงี้ยคือคิดยังไงก็คือแสดงไปแบบนั้นนะคะคนคนนี้นะสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะที่คุณมาถามถึงโอเคก็ประมาณนี้แม่หมอว่าคุณก็สามารถเชื่อถือคำพูดของเขาได้เช่นกันค่ะเพราะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเก็บงำหรอกคิดอะไรก็พูดเลยคนคนนี้ค่ะประมาณนี้ค่ะ